ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม ROV ที่กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้ เครดิตดีไม่มีโกง ประสบการณ์ซื้อขายเกมออนไลน์มานานนับ แปด ปี และเพจเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางช่องเรารับประกันได้เลย เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ มีรหัสเกม ROV มี ไอ ดี ให้เลือกจำนวนมาก เริ่มต้นราคาเพียง ห้าสิบ บาท ไอ ดี โหดแรงสูงตัวเยอะ skin แน่น มีให้เลือกจำนวนเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหดแนะนำเพจนี้เลย
เติมคูปอง ROV ใช้เพียง Open ไอ ดี ทั้งถูกสะดวกคุ้มปลอดภัยต้อง Gas Top Up ติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นได้ที่ Line และแฟนเพจ อย่าลืมกดถูกใจแฟนเพจด้วยนะครับ และสามารถแอด Line มาได้ที่ลิงก์นี้เลยนะครับ ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่เตียงนะครับโอ้ย คลิปนี้นะครับต้องขออนุญาตจริงๆนะครับ นี่นะครับเซตนี้คลิปนี้เป็นเซตนี้เลย นี่ฮะกวานี่ฟอสการ์ดนะครับไซอุลา ชิ้นสุดท้ายที่รอดูกัน เป็นเซตนี้เลยนะครับนะ มาเราชมคลิปกัน คลิปนี้นะครับตีต้องขออนุญาตคุณผู้ชมที่รับชมคลิปนี้ ว่าตีไม่ได้มาเล่นรหัสหลักนะครับ ต้อง ขอพักเบรกวันหนึ่งจริงๆนะครับ ขอพักเบรกทำคลิปวันหนึ่งที่ต้องมาเล่นรหัสรองรหัสนี้ แต่เพราะว่าคือเหนื่อยตึงแบบโอ้โหเหนื่อยมากนะครับเซิร์ฟไทยตอนนี้คือเม็ดส้มเรียบร้อยแล้วรอรีสิ้นเดือนนี้อย่างเดียว รอรีคือการันตีแล้วนะครับเม็ดส้มแน่นอน ส่วนเวียดนามตอนนี้ก็รอการันตีรับเม็ดม่วงนะครับแล้วก็ห่างจากเม็ดส้มอีก สองพัน แต้มเท่านั้นนะครับที่เวียดนาม ดังนั้นตีก็เลยขอพักผ่อนในการทำคลิป แบบว่าไม่เครียดแบบว่าไม่ตึงขอวันนึงนะครับก็เลยแบบว่าก็ได้คิดคลิปนี้มาพอดีแบบอยู่ดีก็คิดติ้งขึ้นมาเลยก็จะมาลองเซตไอเทมแปลกแหวกแนวแล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ๋อตีได้ลองเล่นมาก่อนหน้านี้ไอ้โดนเวทนี่หว่าโดนเวทแดงแล้วมายืนนิ่งเนี่ย ตีได้ลองเล่นมาแล้วนะครับลาดลด cooldown ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคือ skill สองนี่ cooldown เร็วมากๆคือเราปกติเราต่อยปุ๊บมันจะเป็นสาม สองแล้วก็หนึ่ง นะครับช่วง late game ก็จะเป็นสองตืดหนึ่งตืดศูนย์ค่อยใช้ได้อันนี้ พอ cooldown ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแหละครับสอง หนึ่งใช้ต่อเลย แบบสอง หนึ่งใช้ต่อ ปกติมันต้องเป็นสอง หนึ่งใช้ต่ออันนี้สอง หนึ่งใช้ต่อ จริง คือดีมากแต่แต่ว่าตีไม่ได้ใช้เป็นเซตอุลานะ อ่าไม่ได้ใช้เป็นไอเทมชินอุลานะครับตีใช้เป็นไอเวมพายนะ เพราะมันลด cooldown อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอุลาไม่มีเอ่อลด cooldown นะอันนี้รอมาดักนะครับน่าจะต้องมีตัวขึ้นมาละ สักตัวแล้วเลยนี่ไงมาละโอ้ยอันนี้ยังไงก็ได้คิวแหละ มานี่เลย มาเพื่อนเพื่อนมาตีแหม ก่อนที่จะเล่นก็ต้องดู minimap ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีไปดันไอ้ริโบ เฮ้ยอากวานี่ ตีไม่เคยเล่นเลยนะ ลาดอากวานี่ <laughs> เออไม่เคยเล่นเลย เฮ้ยเพื่อน ulti โอเค ulti cooldown เสร็จพอดี ดันได้สักสองตัว โอ้ กาจะดันสามซะหน่อย อันนี้เราให้มัน blink ก่อนโอเค อ๋อไม่ถึง ไม่ <laughs> เป็นไรนะครับ อันนี้มาเช็คเฉยๆนะครับโอเค กลับไปเคลียร์ buff เดี๋ยวไอ้เคลียร์เดี๋ยว Frost Guard นี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยยิ่งไม่เคยเล่นนะสำหรับเซตไอเทมชิ้นนี้ Frost Guard มันเป็นเอาไอเทมที่เจาะเกาะเวทได้นะครับ ทีก็เลยต้องเลือก Frost Guard มาแทน Evil กับ Star of Noon อยู่ตรงนี้อยู่แล้ว นี่เลยเลือดฟูซะด้วย ไม่ต้องดันอีกทีนะ รอ passive จังหวะนี้ รอ passive จังหวะนี้ คือจังหวะที่เข้ามาพุ่มอ่ะค่อย passive นะครับ เพราะว่าเพื่อนเราเยอะอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องแบบปุ้งปั้งทีเดียว นี่คือใครได้คิวก็คิวไปเถอะ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ตอนนี้คลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวขออย่างเดียวนะครับ ขอให้ได้เซตไอเทมครบ คือถ้าไม่ครบก็ขอได้สักสามชิ้นน่ะเอออีกชิ้นหนึ่งค่อยว่ากัน แต่ขอสามชิ้นก่อน อันนี้ต้องจ็อกกี้นะครับ เราเป็น Curse of Death อยู่แล้วสำหรับพลังแฝงไม่ต้องซ้ำอีกทีหนึ่งนะ ถ้าเลื่อนเหลือขี้ประติ้วเดียวเท่านั้นอ่ะ เหมือนจอนตะกี้ไม่ต้องเดินตามนะ ตีตัวต่อไปเลย ใครอยากลองเล่นเซตไหนก็ลองเล่นได้นะ จะเป็น Curse of Death หรือว่า Holy Thunder ก็ได้ ถ้าส่วนใหญ่แล้วคนไทยจะใช้เป็น Holy Thunder นะครับ จะไม่ใช้เป็น Curse of Death แล้วก็ ส่วนเวียดนามก็ ห้าสิบ ห้าสิบ นะ Curse of Death ห้าสิบ Holy Thunder ห้าสิบ ตอนนี้ลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ ปกติเซตเราจะลดประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับการลด cooldown แต่คลิปนี้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือเยอะมาก เยอะจะจัด อาจจะเฮ้ย รอเนี่ย ลงล่างต่อเลย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค รอบิงก่อน นั่นแหละ เดี๋ยวเพิ่งไปจ่าย skill นะครับ ถ้ามันยังไม่ขยับ skill สอง งั้นคุณจะได้กลับบ่อเกิด เคลียร์ wave ตีสักทีหนึ่ง อ้าว เพื่อนมาต่อดิเพื่อนไปไหน เฮ้ย ต่อยว่าวเฉยเลยอะไรวะเนี่ย <laughs> มัวแต่มอง minimap เห็น minimap ในเพื่อนมันเดินหนีเราไปแล้ว เอ้า โอ้โห น่าจะลงไปข้างล่าง กำลังจะหาข้อความที่บอกกำลังไป มันไม่มีเจอแต่เหม็นความรัก เหม็นความรัก รอดักเลยครับ ยังไงเขาต้องลงมาแล้ว แต่ โอ้โห เฮ้ย แต่ว่าเราจะดันไปข้างหน้าด้วย อันนี้หลายๆคนชอบเล่นแบบนี้นะครับ คือการดันมาตรงนี้ จริงๆมันดันข้างได้ จะ จะรอด <laughs> อันนี้ไม่รอดนะ <laughs> จริงๆอ่ะมันควรดันข้างนะครับ ก็คือดันเป๋ๆเข้ามาตรงฟ้าฟ้าโอ้โหตรงนี้ไม่รอดนะเพื่อนเรา นั่นแหละครับ ไม่ใช่ว่าดันทะลุไปนู่นเลย ถ้าดันทะลุไปนู่นมันจะลึกครับ เห็นไหมพอลึกแล้วเราจะหนีไม่ได้ แต่จริงๆช็อตตะกี้ตีหนีไล่ไล่เฉยเลย <laughs> หนีได้นะครับ แต่ว่าตีงบ flicker ที่จะไม่ flick ข้ามกำแพง คือถ้า flick ข้ามกำแพงช็อตนั้นก็รอดนะ นั่นแหละครับสำหรับคนขี้งกไอ้ flicker ก็ดูไว้มันจะเป็นแบบนี้ คือตอนแต่ก่อนตีก็ขี้งกแน่เออพอไปเล่นเวียดนามแม่งงกไม่ได้ งกปุ๊บโดนฆ่าตายปั๊บเลย ยิ่งเป็นจังหวะที่แบบจังหวะสำคัญนี่คือ ต้องใช้อ่ะครับ ต้องมีใช้ จริงๆมันควรใช้ตลอดอ่ะเออใช้แบบที่เล่นที่เวียดนามคือคุ้มเลยอ่ะ ได้มาทีได้ใช้อย่างคุ้ม ถ้าหลอดเทียนี่ใช้กระจาย เย้ยมันเยอะจังวะ รอ <laughs> มันเห็นเราเนี่ยมันเห็นเราเดินหนีนู่นเลยตรงนู้นเลย ต้องล็อกเป้าเอรันดอร์ไว้ อันตีบอกนะครับว่าไม่ใช่รหัสหลักก็อาจจะไม่ได้แรงสูงอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะคลิปนี้ตีมาทำคลิปทดลองขอพักผ่อน เก็บอารมณ์ตัวเองสักหน่อย ตึงมาทั้งเดือน <laughs> ตึงมากเครียดมาทั้งเดือนต้องพูดอย่างนี้ ก็จะมาทดสอบไอเทม มีคนบอกทำคอนเทนต์จะกด ulti ได้ไหม อย่าอัพ ulti ดิ มันก็ได้แหละนะอยากดูไหมล่ะ เออ เล่นในรหัสหลักด้วย เล่นในเซิร์ฟเวียดนามด้วยแบบไม่อัพ ulti <laughs> โคตรจะเสี่ยง ping แม่งก็แบบมาไม่พักเลยอะ เวียดนามมันยัง ping ทีหนึ่งประมาณครั้งเดียวไม่ก็สองครั้ง ไม่ก็ทั้งเกมอะ ping อะ เวียดนามเนี่ย บางทีก็ ping ทั้งเกมเลยครับ หน่วงทั้งเกม ping ทั้งเกมเล่นไม่ได้เลย แต่ต้องฝืนเล่นเพราะไม่อยากแพ้ ตีออกไส้เพราะว่าลด cooldown สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ต้องการลด cooldown สำหรับคลิปนี้ ยิ่งได้ full item ก็เต็มที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ยน้อยสุดก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับลด cooldown แต่ถ้าไม่ออกก่อเกิด ออกเป็น Apocalypse หรือว่า เออออกเป็น Apocalypse ก็ได้ ก็จะลด cooldown ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ เยอะนะ เยอะมากๆ ลด cooldown หกสิบเปอร์เซ็นต์ หืม ไม่อยากจะคิด ต้องรีบฟาร์มก่อนนะครับคือตีต้องการตังค์เพื่อซื้อไอเทมให้ครบ อย่างตามที่บอกเลยอย่างน้อยขอสามชิ้น นะไม่เอาสองชิ้นแล้วก็เกมจบตีจะพยายามไม่จ่าย damage ใน fight ใหญ่ๆ จะพยายามยืนเฉยๆ <laughs> ยืนเคลียร์ wave เอา จะพยายามไม่ต่อยต่อเลือด trade เลือดเขาเดี๋ยวเขาตายทีมตรงข้ามนะ แต่ว่าก็พยายามคิวนะเดี๋ยวจะพยายามคิวเรื่อยๆอันนี้รอเล็งเอนันดอร์ เราจะเน้นเอนันดอร์อย่างเดียว อันนี้ trick นี้ก็ไปใช้ได้นะสำหรับการเล็ง carry ป่าเดี๋ยวเป็นพวกตำแหน่ง carry ปกติ ก็เล็งเลยครับล็อกเป้าแล้วก็ combo ไปเลย โอ้ ได้เว้ย อุลาอุลาไม่ช่วยลด cooldown นะครับ แต่เดี๋ยวดูก่อนอันนี้ลด cooldown สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยได้เรื่อยๆมา เวท damage จังโผยังชิวๆอ่ะ เวท damage ได้แบบชิวจัด เออมีลด cooldown ด้วยดูดินี่ขนาดลด cooldown ไปแค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยว สองหนึ่งใช้ต่อ ถ้าปกติต้องเป็นสองหนึ่งใช้อันนี้สองหนึ่งใช้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับเนี่ย <laughs> ดูดิ โอ้โหสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับต่อยรัวๆเลย <laughs> ยังเกียร์เลย โอ้โห หรือว่าตีจะขายเวลาดีวะตอนนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ละ เฮ้ย ขายเวลาดีไหม อัพเป็นหนาว ขายเวลาดีกว่าซื้อเนี่ยเซตเดิมเป็นน้ำพาย พอคาลิฟก็ลดสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่าโอเคชิ้นนี้เดี๋ยว ขายลา นะครับตอนนี้ลด cooldown สี่สิบเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับดูดิ สี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะต่อยหนึ่งใช้ต่อ ต่อยหนึ่งใช้ต่อ <laughs> ลด cooldown โคตรเร็ว นี่ถ้าได้ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์นี่แบบหนึ่งใช้หนึ่งใช้ เอ้ยตามที่บอกตีจะพยายามไม่จ่าย damage แรงๆใส่นะครับ จะพยายามโป๊กตึกแล้วก็เดินออกเคลียร์ wave ไอ้ยังเหลืออีกตั้งชิ้นหนึ่งนะ อย่าพึ่งเพื่อนเอ้ย ถอยมาก่อน
An enemy has been defeated.
โอ้ แล้วทีมเรามีตัวตัวถึก เคลียร์ wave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  ทั้งเคลียร์ wave เดี๋ยวเราจะไปตายสักหนึ่งช็อตให้เขา shutdown นะครับ เพราะว่าถ้าเขาฆ่าเราตายตอนนี้เขาน่าจะได้ shutdown แต่ขอแลก kill นะ ขอ kill ตัวหนึ่งแลก shutdown เอาละกัน จะได้ตังค์ด้วย ตัวนี้นะ ตุ้มเอ้ย โอเค ก็รอ set item ชิ้นสุดท้าย แต่ก็ ไม่ เออไอชีพตีป้อมแตก <laughs> โอ้ย แล้วผมก็ เจอกันคลิปหน้าครับทีนี้มีเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย ใน damage อุ้ยทำไปเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ถ้าติด fight ทุก fight นี่หลักๆนี่ก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ เออเอาเรื่องไปเจอกันครับ